เขาบอกเรามีฐาน
ข่าวมา15ฐานอีกอ้าว
15ฐานอาจารย์
ก็เพราะฉะนั้นเขาก็จะแยก
มัน เวอร์หรือเปล่าอ่ะ ว่ามันเวอร์หรือเปล่า15ฐาน
มันคล้ายๆแลบกลิ้งไปเลยมันก็ยิ่งเวลามาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมเรื่องการซักประวัติไป
ค่ะ
การตรวจร่างกายอาจารย์คาดว่าอาจจะแยกย่อยออกไป ฐานนี้วัดความดันฐานนี้ ตรวจให้ดู ทีละอย่างมันก็เร็วขึ้นนะเนาะ
ค่ะค่ะใช่ใช่น่าจะแบบ
เพราะฉะนั้นถ้าแยกย่อยมันก็
ยืดเวลาไปก็ดีเหมือนกันนะ
ยืดเวลาไปอีกอาทิตย์นึงเหรอ
เวลาไป
ใช่
อาจจะต้องรอประกาศเพราะคงจะประกาศเร็วๆนี้แหละประกาศออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้มันข่าวภายในใช่ไหม
เพราะว่าแพทย์แผนไทยมีอะไรมา
ต่อไปมาดูพฤติกรรมนะครับ มาดูพฤติกรรมอันนี้ก็พูดถึงเป็นมูลเหตุการก่อโรคเนาะ งั้นเราก็ต้องถามอาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบอาหารที่ไปกินเป็นประจำ สวัสดีครับ จ้าสวัสดีค่ะ ครับผม ค่ะ หลักสูตรของอาจารย์นี่ให้มาเรียนได้ตลอดเพราะว่าเนื้อหามันเยอะ นะครับมีเวลาเท่าไหร่ก็มาเรียนได้ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาเรียนได้อีก เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ ครับครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของลูกศิษย์แต่ละคน ถ้าลูกศิษย์มีพื้นฐานมามากก็ได้เร็วเพราะอาจารย์จะสอนลึกไปในระดับจัดกระดูกด้วย เนาะ ไม่ต้องกังวลเรียนมีเวลาแค่ไหนก็มาเรียนไปก่อน ได้มากได้น้อยแล้วสิ่งที่สงสัยหรืออะไรก็มาถามมาเคลียร์ซะ นะ นะคะ จะมาเมื่อไหร่คะ มีเวลามาอยู่สักเท่าไหร่ล่ะ บางคนก็อยู่อาทิตย์หนึ่งบางคนก็2 อาทิตย์บางคนก็เดือนแล้วแต่เขาจะจัดเวลามา แต่เราก็จะมีการศึกษาทางออนไลน์ด้วยถ้ามาก็มา save ไฟล์ save อะไรไป เนาะ ครับครับ จ้าจ้าถ้า จ้าจ้าลองเซตเวลาดูแล้วโทรบอกอาจารย์เนาะ เรื่องที่พักอะไรมีอยู่นะครับ ครับ อ๋อ อ๋อไหลติดไหลติดต้องมาดูนะครับ ครับครับโอเคค่ะ ค่ะสวัสดีครับค่ะค่ะ โอเค พฤติกรรมพวกนี้ก็อยู่ในถ้าเราซักประวัติแยกตรงนั้นก็ไปอยู่ในเรื่องประวัติ ของประจำตัวใช่ไหม ว่าทำอะไรหน้าต่อไปเลยครับ อาหารที่ไม่ชอบหรือรับประทานไม่ได้ นะครับก็แสดงว่ามันแสลงไหม อาหารเหล่านี้ นะประเภทไหนล่ะ เป็นแป้งน้ำตาลเนื้อนมไข่หรืออาหารที่ระบุเจาะจง
อันนี้หมายถึงว่าอาหารที่คนไข้ชอบกินใช่ไหมคะ
หน้าแรกนี่จะเป็นคนไข้ที่ชอบครับ ที่กินเป็นประจำ หรืออาหารที่ไม่ชอบใช่จะแยกก็ได้ครับ เวลาเราถามเนี่ยเราหาแสดงว่าพฤติกรรมเขากินอาหารนั้นบ่อยๆ หรือไม่กิน ถ้ากินเข้าไปเกิดปัญหากับเขาหรือเปล่า ใช่ไหมบางคนอาจจะกินเผ็ดไม่ได้เพราะอะไรแสบท้องกระเพาะนะก็ต้องถามเรื่องอาหารด้วย นี่การถามเรื่องการกระทบความเย็นเราก็ต้องบอกเวลาอยู่อากาศร้อนเป็นยังไงอยู่ในห้องแอร์เป็นยังไง นะครับอาการเวลาที่เกิดกระทบขึ้นมาอยู่ในอากาศที่แตกต่างกันมีอาการเปลี่ยนแปลงไหมอย่างไร นะครับอันนี้เราก็ต้องเตรียมไป อดข้าวอดน้ำการถามเรื่องมูลเหตุตรงนี้ก็ต้องถามว่านอนหลับ การอดนอนนี่นอนหลับวันละเท่าไหร่กี่นะคืนละกี่ชั่วโมง ปกติก็ควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แปด
6-8 ชั่วโมงใช่ไหม รับประทานอาหารวันละกี่มื้อตรงเวลาหรือไม่ตรงเวลาก็ต้องถาม ดื่มน้ำวันละเท่าไหร่ จะได้งั้นเราก็ต้องรู้ว่า normal หรือปกติเท่าไหร่ใช่ไหมครับ การกั้นอุจจาระนะฮะอุจจาระถ่ายวันละเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องถามเกี่ยวกับ ถ้าเราต้องการข้อมูลที่เกี่ยวกับการ เกิดมูลเหตุเกิดจากการกั้นอุจจาระปัสสาวะนะครับ เคยกั้นไว้ไหมอย่างปัสสาวะจะมีปัญหาเนาะ ผู้หญิงเรามักจะกั้นถ้าอยู่ในที่ไม่สะดวก ก็จะเกิดปัญหากันเกี่ยวกับเรื่อง บางทีมุจฉาได้เหมือนกันนะครับ นะกั้นเคยไม่เคยปัสสาวะกี่ครั้งอันนี้เป็นแบบฟอร์มที่เรา เตรียมเอาไว้แล้วก็ดูทำให้ง่ายขึ้น ลักษณะการทำงานเป็นไง ร่างกายทำงานหนักทำงานเกินกำลังยกของหนักทำไร่ทำนาทำสวน เป็นไงทำนอกเวลาหรือทำแค่บางคนทำตั้งแต่เช้ามีล่วงเวลาเข้าไปอีกใช่ไหมก็มากเกินไป หรือหนักเกินสำหรับเพศไหมเพศหญิงเพศชายก็แตกต่างกันนะครับ แล้วเรื่องความเศร้าโศกเสียใจมีปัญหาในครอบครัวเศรษฐกิจนะ ใช่ไหมในปัญหาในครอบครัวเป็นยังไง การโทสะความโกรธในนี้ก็ให้ไกด์ไลน์ว่าโกรธง่ายหายเร็วหายยากโกรธง่ายหายเร็ว